ตัดถนน
สวัสดีค่ะ มาดูห้องเช่างบ ใช้งบประมาณ 350,000 นะคะ ทรงโมเดิร์นค่ะ
350,000ออกแบบมาเองนะเนี่ยไม่ได้มีแบบเลย
จะพาเข้าไปดูในห้องนะคะ
บอกหลังคาก็เอาแผ่นเรียบเราหลังคาปกติไหนเลย สวยด้วย ต้องตามแบบเขา
ดูในห้องกันค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าให้เขาแล้วเขาก็มือสอบ
นี่ค่ะ มีพัดลมด้วยค่ะ ห้องยาวด้วยค่ะ ห้องยาวมากๆค่ะ ดูด้านในกันนะคะ ค่ะ จะมืดนิดนึงนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ ค่ะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำค่ะ อันนี้คือห้องครัวค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังห้องนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังห้องนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ด้านในห้อง 3 ห้องก็ใช้งบประมาณ 350,000 ค่ะ
ปลากระป๋องยัง
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะ 3 ห้องก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ได้ที่เขาอยู่เขาโทรมากเลยที บ่
ดูด้านข้างค่ะ
รับปากเขาว่า
ด้านข้าง
มันจะซุ่มรถพ่วง ซุ่มรถพ่วง
ด้านข้างนะคะ
โอ้ยผมจอดรถไปจอดไปแล้ว
เดินไปดูด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เนี่ยค่ะ คือด้านหลังของ3ห้องนะคะ ค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ เราก็จะทำเผื่อไว้ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้นาแรกมันใส่ยังวิ่งเลย
ค่ะ
ไปตัดถนนเด็ด ตัดถนนเลยที่คลองที่
ประมาณนี้ค่ะด้านหน้า
ว่าน้ำ ลงกินเลยเอา ตัดถนนตัด ราคาหลอกหน้า
ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ชอบคลิปนี้ ทรงบ้านแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ